วันนี้จะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวไปดูสัตว์ exotic กัน ไปครับ มานะครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟฟ้ากัน
คอสัตว์เลี้ยงทางนู้นใช่ไหมครับ เราต้องไป
ด้านบนมีงา T-Rex คือสัตว์ exotic นะครับเราไปดูกัน จะมีพวกแบบกิ้งก่า และสัตว์หลายๆชนิดที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ
ไปเดิน
ถึงแล้วครับงาน
เริ่ม
T-Rex แต่อย่างแรกก็คือมันไม่ได้มีแค่สัตว์ exotic อย่างเดียวนะครับ มันมีกล่องจุ่ม แต่วันนี้เราจะไม่จุ่มพอเรียมเงินพอลืมเอาเงินมา โหมีแต่สัตว์น่ากลัวน่ากลัวโดนใจ
อันนี้จะต้องเป็นให้ลงทะเบียนแล้วก็กดไลค์กดแชร์เฟซ
ครับ ปั๊บ ที่หาเร็วต้องประทับตา อันนี้เป็นพาสปอร์ตของร็อคลีด้วย
นี่ของพ่อ อันนี้คืออะไร
เขาต้องไปประทับตาให้ครบ
มา แล้วถึงเราหาครบเราก็จะได้ สติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้จริงจังมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรา ไปดูเล่นๆกัน
ขายดีจัดวันศุกร์ เป็น albino het albino
ว้าว พ่ออย่ามาใกล้ผมยิ่งขนลุก ผมยิ่งขนลุกมันสู้เลย
500 บาทเท่านั้นเองวันนี้ล็อกดี เริ่มต้นที่500 บาท
ผมวันนี้เสียดายไม่ได้เตรียมเงินมา
ก้อน
อันนี้เบียร์ อันนี้เบียร์ดากอน ใหญ่
โอ้ล็อกลีตัวเบลอเลย
เบียร์ดากอนอย่างใหญ่ ฮะ ตัวละ4,500
ใช่
โอ้ยอย่างถูกเขาบอกว่าถูก
นี่
ยังถูกพี่อันนี้สวย เหมือนมันโดนอาบแดดอะ เหมือนมันคิดว่ามันสวยนี่นะครับอันนี้ปฏิทินแล้วก็สติกเกอร์แล้วก็อันนี้50 บาทนะครับทุกคน ผมอยากได้
นี่อ๋อนี่เป็นงูอีกแบบนึง อันนี้ 4,000 อันนี้ 3,500
ผมอยากได้งูครับ
โอเคเลย
แต่เลี้ยงไม่ได้ครับ
เลี้ยงไม่ได้เพราะคุณแม่ไม่ให้เลี้ยงแล้วก็ย่ากลัวงู
50 บาท150มันแล้วแต่เลย
ขอควักเงินก่อน50 บาท
มีที่ไหนเรา
ไม่มีหรอก
ตัวละ50 บาทแต่ต้องเลี้ยง 5 ตัวเท่าไหร่
ใช่ 250
250แล้วต้องซื้ออย่างอื่นอีกอ่ะก็เยอะเลย 500-600เลยโอเคไม่ผ่านแอด
ใช่ ไม่ผ่านแน่ๆหาตัวอื่น
ไปเดินต่อ ด้วง อันนี้มีแฮมสเตอร์
ตัวละ 100หรอ
แฮมสเตอร์เล็กอันนี้แฮมสเตอร์เล็ก นี่ dormouse ตัวจิ๋ว
นี่ไงพ่อ
อะไรเอ้ยหอยทากเหรอ หอยทากอะไรอ่ะ
บอกว่าผมไม่ชอบแล้วผมไม่ซื้อ
อ๋อ โอเคมิวไม่ซื้อหรอหอยทากตัวนี้
ผมเห็นว่ามันเป็นเล็กๆทั้งนั้นแต่ผมไม่ชอบแล้วไงแค่นั้นนะ
อ๋อ ไม่ชอบแล้วใช่ไหม อ๋อโอเคอ่ะไม่ชอบก็ไม่ดูไม่ถามให้ นี
คืออะไรอ่ะ
่ อาหารหรือเปล่า ใจแอน
อันเนี้ยค่ะจะเป็นตระกูลเดียวกับพวกกิ้งกือ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นตระกูลเดียวกับพวกงูไทกัน
ตัวเท่าไหร่นะครับ
ตัวละ60 บาท
ตัวละ60 บาทเฮ้ย60 บาท
ไหนเงิน
5 ตัว280
ต้องเลี้ยง5 ตัว
ถ้าอยากได้ลูกแบบชัวร์ๆเลยขั้นต่ำ5 ตัว
นี่สีแดงคืออันตราย ไม่มีพิษอันนี้อันตราย
อันนี้ งู พิษไม่อันตราย
ใช่
เขาบอกว่างูพิษไม่อันตราย
มีพิษแต่มันไม่ได้อันตรายถึงตายไง
อันนี้ งูพิษอันตราย
แต่ก่อนจะเป็นงูอ่ะเขาเกิดเป็นหมา แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็กลายพันธุ์เป็นงูเพราะมันเห่าได้ไง
ใช่
ใช่มันงูเห่า
มันก็คืองูเห่าสีเขียวด้วยเหรอ
สีเขียวมันชื่อ Banana Spiny Tail
ทำไมมันจะต้องชื่อว่าบานาน่าแต่มันไม่ได้เป็นตัวสี
3,500 บาท ก็มันอาจจะเป็นสีโตมาก็ได้
ต้องมีตัวหนึ่งกลับบ้าน
นี่เราทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับตุ๊กแกหางอ้วน
ตุ๊กแกหางอ้วนซื้อไม่ไหวหรอกแพงตัวเป็นหมื่นเนี่ย
ตุ๊กแกอะไรก็ได้
เออ
ตุ๊กแกอะไรก็ได้ที่มันถูกๆผมเลี้ยงอะไรก็ได้อะที่เป็นตุ๊กแก
โอเค
ลองลูบดูได้นะครับ สุดหล่อ
จิ้งเหลนส
จิ้งเหลนน้องก็
ชื่อกิ๊กกี้สกิงครับ เป็นจิ้งเหลนจากออสเตรเลีย
เออ รูปลงรูปลง
หายากครับผมลูบลงได้ครับ
รูปลงนะอย่าลูบขึ้นนะลูบขึ้นเจ็บ
ครับ
ลองดิ
ลูบได้ครับ
ลูบได้นู่นดูหันไปตรงนู้นจะเอ้ย
<laughs> ตัวนี้ปกติไม่ค่อยมีใครเอามาให้ดูครับ มันแพงมาก ตัวหนึ่งแสนกว่าบาท
โอ้
แต่เราเอามาให้จับ อยากให้เด็กได้จับครับ
โอ้ตัวนู้นกล้าจะกล้าลูบไหม
ตัวนี้ก็จับได้ครับ
ลูบได้ลองดิ
ลูบได้ครับ
นิดนึงนิดนึง
ไม่ตัวนี้หน้าตาไม่น่าไว้ใจ
ลูบไป
หน้าตาเหมือน T-Rex เลย แต่ใจดีมาก
หน้าตามันไม่น่าไว้ใจไหมรูปมารูปเห็นว่าแปลกๆเนอะแต่หนังมันแปลกๆนะ อยากได้เบลเหรอครับ ผมเลี้ยงยากครับ มืออย่าสั่นดิ มืออย่าสั่นดิ มันชอบ รูปหน่อยดิ รูปหน่อยโชว์รูปหัวหน่อยดิ
โอ้โหมันหลับอยู่ดูมัน
ไม่เป็นไรรูปได้
ไม่เอา
ใจไม่ถึงดิ
เขากลัวมัน
นี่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 ลองดูนี่แงวแงวแงว เฮ้ยเป็นไงวะ
เข้าไปในนี้เลยนะ
ใช้ได้ป่ะกลัวป่ะ
กูมันกัดจังอ่ะ
<laughs>
กูมันกัดจัง
เอ็งกล้าจับเปล่าถามก่อนอันดับแรกว่าเอ็งกล้าจับเปล่า
ไม่กล้าแต่คุณพ่อมีเงินเหรอ
เดี๋ยวขอพี่ชายไปเลี้ยงก่อนตัวหนึ่ง โชคดี ตัวโตแล้ว 2,500เฮ้ยตัวนี้มีหางสีส้มๆติดสีเหลืองด้วย แปลกๆด้วย
นี่ไงนี่สี
เออมีสีส้มอย่างนี้ด้วย
มีสีดำไหมอ่ะ
มีเมื่อกี้ตรงนู้นเมื่อกี้มีสีดำ
แต่เหมือนนี่ไง
อ๋อนี่มันเป็นกิ้งก่าบูแทน อ่ะลองรูปดิ อ่ะกล้าไหม แต่ดู
พ่อแตะก่อน
นี่ไงพ่อแตะ
พ่อแตะด้วย
เฮ้ยนี่ไงแตะแล้ว
นี่ไงพ่อนี่ไงพ่อผมแตะ
ไม่ใช่ลองแตะดิอันนี้แตะแล้วอ่ะพ่อแตะแล้วนี่ไง อ่ะลอง เห็นไหม
พ่อจับก่อนเดี๋ยวผมจับด้วย
เดี๋ยวทำใจแป๊บนึง โอเค ป๊าบลูบเบาๆลูบเบาๆงูจับได้ไม่ได้น่ากลัวเท่างู ได้ยัง รู้สึกฟิลได้ยังโอเคนะไม่กลัวแล้วใช่ไหม
ได้แล้ว ไม่กลัวแล้ว
ขอบคุณครับก่อน เออมา มือแบงอย่างนี้แบงสองมือก็ได้จับให้เบาๆลูบก่อนลูบก่อนจับเบาๆอย่างนี้ ปึ๊บ มือ เอาไว้ยกขึ้นบนยกขึ้นบนยกขึ้นบนโอเค อย่างเฟี้ยวโอเคเอาวางวางวางเดี๋ยวมันหล่นลงอ่ะปล่อยให้เขาเดินปล่อยให้เขาเดินลง
นี่ครับนี่ครับเดินเดินเดินเลยครับพี่
ปล่อยเขาเดินลง
ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดไลค์นะคะทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกัน